อ๋อสวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูต่อครับกับซอยจากภาคซอย Wild Senki นะครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับซอยเรือไดโนเสาร์ตัวใหม่ล่าสุดของฝั่ง Republic Xeno Rex นั่นเองนะครับผมหนึ่งในซอยที่บอกว่ามีลูกเล่นมีความลับ และมีพลังความสามารถที่เหนือชั้นมากๆนะครับผมรวมถึงตัวนี้เนี่ยว่าแข็งแกร่งและเท่มากๆด้วย ซึ่งเดี๋ยวเซโนเร็กครับลูกเล่นเขาจะเป็นยังไงมีท่าอะไรสามารถทำอะไรได้บ้าง และความลับที่ซ่อนอยู่คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่ม รีวิวครับผมกับ Xeno Rex นะครับผมแค่แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกทุกคนก่อนว่าบางคนอาจจะเห็นว่าผมมี สอง ตัวแต่ หนึ่ง กล่องใช่ไหมครับ จริงๆไม่ใช่ครับ ผมซื้อ Xeno Rex มาทั้งหมด สอง กล่องนะครับจะเห็นตรงนี้เนอะไม่ได้แปลว่าผมซื้อกล่องเดียวแต่มี สอง ตัวแต่อย่างใดนะครับ อันนี้อย่าเข้าใจผิดเนอะโอเคเป็นแบบนี้เพราะงั้น สอง ตัวนี้ สอง กล่องนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูกล่องกันดีกว่านะครับผมกล่องครับนี่เลยครับ zw ห้าสิบสอง Xeno Rex นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้ครับเป็นของฝ่าย Republic นะครับผมอ่า Xeno Rex เป็นซอยไดโนเสาร์สีน้ำเงินนะครับขนาดกลางนะคอพีคอนขับอยู่ตรงหัวนะครับจะเห็นตรงนี้นะเป็นแบบนี้นะครับอ่า โดยพื้นฐานนะครับเซโนเร็กจะดูเป็นซอยที่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนอะแต่เขามาพร้อมกับท่าไม้ตายไม่ใช่สิความสามารถ สอง อย่างครับ อย่างแรกคือ Xeno Evolution System นะครับ ซึ่งเป็นท่าเฉพาะของ Xeno Rex ตัวเดียวเท่านั้นอย่างที่สองคือ Core Drive System นะครับ ซึ่งเป็นอาวุธรูปแบบเดียวกับของ Burning Liger ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้นะครับผม เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องของความสามารถครับมาดูข้างหลังกันก่อนดีกว่า ข้างหลังครับ อันนี้คือ Core Drive System นะครับ คือลูกเล่นที่สามารถนำอาวุธต่างๆ มาติดเข้าตัวซอยได้ และอาวุธเนี่ยครับจะขยับตามเวลาซอยเดินนะครับผมเป็นรูปแบบนี้ ส่วนข้างล่างครับ ตรงนี้เลย Xeno Evolution System นะครับ คือลูกเล่นทำให้ Xeno Rex ครับสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นรูปแบบต่างๆ ได้ ที่มีพลังความสามารถเนี่ยแตกต่างจากเดิมไปนะครับ และนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงซื้อ Xeno Rex มาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ เพราะแปลงร่างได้ สอง แบบนั่นเองตามนี้เลยนะครับ ส่วนเล่นนะครับก็จะตามสมบัตินี้ครับอ่ะต่อออกมาปุ๊บเปิดสวิตช์เดินอะไรแบบนี้ขยับหัวขยับหางได้นะครับผมเป็นแบบนี้นะครับโอเค ทีนี้เรามาดูตัว Xeno Rex กันดีกว่านะครับผมดูตอนนี้แล้วกัน Xeno Rex ครับอย่างที่เห็นเลยครับเป็นซอยไดโนเสาร์นะครับค่อนข้างจะคล้ายแรปเตอร์มากกว่าตัว T-Rex นะแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้เนี่ยเป็น T-Rex นะครับผมรายละเอียดต่างๆครับลูกเล่นต่างๆครับต้องบอกว่าสวยงามนะครับผมสมมาตรฐานซอยเป็นอย่างมากนะครับแต่ตัวนี้ต่างตัวอื่นครับโดยที่ว่าปกติซอยที่ผมต่อเนี่ยครับเราจะต่อโครงก่อนแล้วเข้าไปเกาะติดเนอะแต่โซนเล็กเนี่ยครับคือต่อไปเป็นตัวเลยไม่มีโครงแต่อย่างใดนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับอ่าสวยงามมากครับส่วนคอปปี้ตรงหัวตรงนี้ครับเวลาเปิดก็เปิดแบบนี้แล้วก็ดึงสีส้มตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ผมหาคนขับแป๊บหนึ่งเอาคนขับครับใส่เข้าไป แบบนี้กดให้แน่นชึบแล้วก็ปิดฝา ยังแน่นไม่พอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนั่นละปิดฝาชึบเท่านี้เซโนเร็กซ์ครับก็พร้อมจะลุยเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยเซโนเร็กซ์ครับเรามาเล่า story ของคร่าวๆก่อนดีกว่าครับเซโนเร็กซ์เป็นซอยที่เคยสูญพันธุ์ไปแล้วในอดีตนะครับแต่ฝ่าย Republic เนี่ยไปขุดเจอแล้วก็คืนชีพออกมา แล้วก็ออกมาขับสู้กับพวก Burning Liger นะครับผมนี่คือจุดเริ่มต้นของเซโนเร็กซ์นั่นเอง โดยความสามารถของเขาครับคือ Xeno Evolution System นะครับระบบนี้คือระบบที่ทำให้เซโนเร็กซ์ครับสามารถวิวัฒนาการได้ระหว่างการต่อสู้ หรือสามารถติดตั้งอาวุธต่างๆเพิ่มเข้าไปได้นะครับอาจจะเป็นร่างต่อสู้ระยะประชิดร่างต่อสู้ระยะไกลหรือร่างอื่นๆนะครับผม นี่คือลูกเล่นของเขานะครับ ส่วนเซโนที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ เซโนเร็กในร่างนี้คือเซโนเร็กร่างตอนเป็นเด็กอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการพัฒนาแต่อย่างใดของพัฒนาเนี่ยต้องซื้อกล่องอื่นมาติดเพิ่มนะครับผมในรูปแบบนี้นะโอเคทีนี้มาพูดถึงเรื่องท่าไม้ตายไม่สิอาวุธกันดีกว่านะครับเซโนเร็กครับเป็นซอยที่มีอาวุธเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับตามตัวอย่างแรกหางครับสามารถใช้ตวัดใส่ฝ่ายได้ เท้าตรงนี้ครับเป็นกรงเล็บนะครับสามารถใช้ข่วนสามารถใช้เตะได้ มือตรงนี้ครับก็เป็นกรงเล็บเช่นกัน สามารถใช้ฟาดสามารถใช้ตะปบแบบนี้ได้นะครับอ่า โดยมือเนี่ยเป็นจุดขยับแบบฟรีเราสามารถขยับได้ตามใจชอบนะครับ ส่วนหัวครับตรงนี้เนี่ยคือเซโนแฟงนะผมจำชื่อไม่ผิดนะ สามารถใช้กัดสามารถใช้ขย้ำสามารถใช้ฉีกกระชากซอยตัวอื่นให้ขาดเป็นชิ้นๆได้ด้วยนะครับผม โดยตามในเรื่องเนี่ยก็คือสามารถกัดพวกซอยขนาดเล็กให้ขาดในทีเดียวได้นะครับต่อว่าเป็นอะไรที่โหดมากๆ แล้วก็ส่วนหัวเนี่ยขยับขึ้นแบบนี้ปุ๊บปากจะปิดเอาลงปุ๊บปากจะเปิดแบบนี้นะครับผมแค่นี้ที่เรามาดูเซโนเร็กซ์เดินกันดีกว่านะครับอ่ะสวิตช์อยู่ที่หางตรงนี้ครับก็เปิดเลยแล้วกัน เป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าเดินเร็วไหมเซโนเร็กซ์ผมบอกว่าค่อนข้างเดินช้านะครับ แต่ก็โอเคแหละครับ ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับผมกับเซโนเร็กซ์ตัวนี้นะอ่าเป็นแบบนี้นะครับโอเคทีนี้เนี่ยแน่นอนว่าเรายังไม่สามารถทำ Xeno Evolution ได้ เพราะของยังส่งมาไม่ถึงผม เพราะงั้นวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาประกอบร่างแบบอื่นกันก่อนละกันนะครับอ่าโอเค part ที่ผมมีเนี่ยครับอย่างที่คนจำได้เลยครับผมจะมี part ที่เป็น booster แล้วก็ดาบอยู่นะครับ แล้วก็ part ปืนจำนวนมหาศาลที่ผมได้มาจากเจโนสปิโนแล้วก็ซื้อมาเพิ่มนะครับ เพราะงั้นวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำเซโนเร็กซ์ตัวหนึ่งให้กลายเป็นเวอร์ชันอาวุธระยะประชิด อีกตัวหนึ่งเป็นเวอร์ชันอาวุธระยะไกลนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้เนี่ยผมติดไว้แบบนี้ไว้แล้วนะครับ เพราะงั้นผมเลยมองว่า เราอาจจะถอดอันนี้ออกก่อนก็ได้ชึบ เนอะแล้วก็ดาบครับแน่นอนติดแบบนี้ที่ขาประมาณนี้เนอะแล้วก็ตรงนี้ครับเราติดข้างบนแบบนี้อ่า ทีนี้เวลาสู้ปุ๊บเนี่ยเซโนเร็กซ์ก็สามารถกางดาบออกมาแบบนี้ เพื่อวิ่งไปฟันอีกฝ่าย ได้แบบการต่อสู้ของพวกซอยแบบไลเกอร์นะครับในรูปแบบนี้นะอ่า โอเคซึ่งซอยไดโนเสาร์เนี่ยครับถ้าผมจำไม่ผิดไม่เคยมีตัวไหนสู้แบบนี้มาก่อนนะ คือแบบติดดาบไว้ที่ขาแล้วก็วิ่งชนแบบนี้นะครับหรือมีผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่นี้ก็จะเป็นเซโนเร็กในเวอร์ชันการต่อสู้ระยะประชิดนะครับ ซึ่งจะในเรื่องของความเร็วเห็นว่ามันติด booster ข้างหลังไว้ข้างๆนะครับ สามารถวิ่งหลบซ้ายขวาได้แล้วดาบเนี่ยฟันเข้าไปเอาปากขย้ำเอามือตะปบเอาหางตวัดเอากรงเล็บเท้าเสียบนะครับผมนี่คือเซโนเร็กในรูปแบบการต่อสู้ระยะประชิดนะครับผมอ่าเป็นแบบนี้พองานวางพักไว้ก่อน ทีนี้อีกตัวหนึ่งครับเซโนเร็กตัวนี้ผมจะทำให้เป็นรูปแบบของการโจมตีระยะไกลนะครับ ซึ่งอาวุธได้มาเยอะมาก เพราะว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวที่ผมซื้อมาเพิ่ม แต่มีตัวที่ผมดึงมาจากเจโนสปินโนด้วยนะครับ เพราะงั้นมาติดกันเลยดีกว่า อย่างแรกสุดสองอันนี้เนี่ย คือผมติดไว้แล้วผมลืมดึงออกนะครับ ติดไว้แบบนี้แหละ โดยที่อันนี้ครับผมจะติดไปที่ตรงนี้อ่าเห็นไหมแต่ว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ยผมมองว่าปืนมันจะเล็กไปหน่อยเอ้ยปืนมันจะต่ำไปหน่อย ผมเลยคิดว่าเราใส่แบบนี้ดีกว่าครับ แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยเนอะอ่า โอเคเพราะว่าจริงๆตอนแรกตัวนี้ผมเพิ่งดึงออกมาจากเจโนสปินโนเมื่อกี้นี้เลยนะครับอ่าประมาณนี้เห็นไหมครับเท่านี้ปืนก็จะยกขึ้นแล้วแบบเหมือนกับ shoulder cannon แบบนี้เนอะส่วนอันนี้ครับอ่าแน่นอนเป็นปืนขนาดเล็กเราก็สามารถติดเข้าที่แขนได้นะครับ จะเห็นว่าแขนตรงนี้มีรูอยู่ใส่เข้าไป ชึบ แบบนี้ ชุบ แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับอ่ะโอเคทีนี้เนี่ยเอาจริงๆเท่านี้ผมว่าโหดแล้วแหละแต่เรามีอาวุธเหลือครับคือ Rocket Launcher นะประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ Rocket Launcher เนี่ยมันมีอันเดียวใช่ไหมให้ผมแบบติดหางฝั่งนึงผมก็แบบไม่ชอบมันไม่สมมาตรผมก็เจออันนึงครับอ่ะมันจะมีรูอยู่ตรงนี้เห็นไหมเป็นจอยเสียบตรงคอเราก็สามารถติดเข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้อ่ะเท่านี้ครับ Xeno Rex ในรูปแบบของการโจมตีระยะไกลก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งโอเคเทียบกันแล้วเนี่ยอาจจะเห็นว่าเอ้ยตัวเนี้ยพี่มันโหดมากเลยแบบเห็นว่าปืนเต็มตัวกี่กระบอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปืนสิบกระบอกแบบยิงทีเดียวระเบิดได้แต่ตัวนี้มีแค่ดาบสองเล่มแต่ถ้าเกิดเราเทียบกันครับตัวนี้เนี่ยเราติดหนักขนาดนี้ผมมองว่ามันไม่น่าจะเดินได้ครับยืนเฉยๆแล้วก็ยิงตุ้มตุ้มตุ้มไปเรื่อยๆส่วนตัวนี้ครับจะเป็นแนวหน้าที่คอยวิ่งเข้าไปฟันศัตรูที่บุกเข้ามาประมาณนี้นะครับเพราะงั้นสองตัวนี้ครับ จะเด่นคนละอย่างตัวนี้เนี่ยวิ่งเร็วแล้วก็อาวุธเยอะเอ้ยอาวุธน้อยแต่วิ่งเร็วแล้วก็อาวุธสามารถปิดฉากในการโจมตีครั้งเดียวได้เน้นการต่อสู้กับศัตรูที่แบบตัวต่อตัวเป็นหลักหรือศัตรูที่เป็นหมู่น้อยๆแต่ว่าตัวนี้ครับจะเห็นว่าอาวุธเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับเราจะแน่นอนว่าเขาเนี่ยจะเดินไม่ค่อยได้แล้วเพราะจะหนักมากแต่ว่าข้อดีคือสามารถยิงปืนถล่มอีกฝ่ายได้อย่างตามใจชอบจากระยะไกลนะครับผมเพราะงั้นสองตัวนี้ครับจะเด่นคนละแบบตัวหนึ่งระยะใกล้วิ่งเร็วอีกตัวหนึ่งช้าแต่ยิงไกลยิงแรงนะครับผมเป็นรูปแบบนี้นะครับอ่าโอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกกันว่า Xeno Rex เนี่ยครับเราเล่นลูกเล่นได้แค่นี้แหละแต่หลังจากนี้ครับถ้าเกิด part เสริมมาส่งเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเล่นได้กันอีกเยอะมากๆครับมาดูกันซึ่งเดี๋ยวก็ต้องบอกครับว่าแล้วร่าง Xeno Evolution แต่ละร่างเนี่ยครับที่ออกมาในตอนนี้เนี่ยมันออกมาเป็นยังไงบ้างร่างปืนเป็นยังไงร่างดาบเป็นยังไงร่างตอนโตเต็มวัยเป็นยังไงนะครับผมในรูปแบบนี้เนอะแต่ว่ายังไงครับการ Review ประจำนี้ครับก็มีเท่านี้เลยเพราะฉะนั้นครับใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์ข้อความคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย